ดูไหล่ของข้าหน่อยสิ
เห็นเขาแม้แต่จะขยง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็ห่างหายจากการทำ Get Ready With Me นะคะ วันนี้ก็เลยมาทั้ง Day แล้วก็ Night เลย จริงๆชีวิตประจำวันของแก้วเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนกันตื่นก็เวลาไม่เท่าเดิมตลอดแบบไม่ใช่เป็นคนแบบสมมติว่าเที่ยงก็คือเที่ยงตลอดอะไรเงี้ยคือมันก็จะสับเปลี่ยนกันไปกับตารางงานหรือว่าช่วงชีวิตนั้นๆของอีฉันเองนะคะ ก็เลยไม่แน่ไม่นอนแต่คร่าวๆก็คือถ้าช่วงไหนที่ทำงานยันดึกอะไรอย่างเงี้ยก็จะตื่นสายช่วงไหนที่ต้องมีงานเช้าก็จะตื่นเช้า ก็จะสลับกันไปเป็นประมาณนี้นะคะไหนๆก็เปิดคลิปกันตั้งแต่เช้าแล้วแต่ว่าไม่ได้พูดอะไรวันนี้ก็เลยมีไอเทมที่อยากจะมาแนะนำด้วยเป็นเหมาะกับ day and night มากๆขึ้นเลยแล้วกันไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วจุดนี้ Cathy Doll นะคะ Bright Up Day Cream เอส พี เอฟ สิบห้า นะคะ แล้วก็ Bright Up Sleeping Mask นะคะ ก็จะเป็น two in one หนึ่งซองเนี่ยก็คือได้ทั้งสองปังมาก ตัวนี้ก็คือแน่นอนว่า Cathy Doll หาซื้อง่ายนะคะ หาซื้อได้ที่เซเว่นเลย ก็สามารถไปเนี่ยเซเว่นเดินไปก็คือหยิบได้เลย ตัวนี้ก็คือคุ้ม เช้านี้นะคะ เราจะมาในฝั่งของน้องทางนี้ก่อน อ่ะ โฟกัสให้ด้วยสิคะ นี่สำหรับตัวนี้เนี่ยเนื้อครีมของเขาเนี่ยจะช่วยปรับผิวของเราเนี่ยให้ bright ใสขึ้น คูณหนึ่งคูณสองเท่าไปเลยนะคะ เนื้อเขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่เห็นปะทาแล้วลุคดูเปลี่ยนนะคะ ดู bright ขึ้น แต่ว่าไม่วอกไม่ลอยนะคะ ขออภัยในแสงที่วืดวือด้วย เพราะว่าเวลาเราไม่ใช้ไฟช่วยแสงมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือบางทีก็โทนฟ้า บางทีก็โทนเหลือง ทาครึ่งหน้าก่อนนี่ แล้วก็เกลี่ยไปเลย เห็นปะ เนื้อคือไปไวมาก แล้วก็จะปรับสีให้ดู bright ขึ้นนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าไม่ได้แบบเออวอกๆลอยๆอะไร ก็คือปรับให้ดูผิวดูสดใสขึ้นจากที่แบบเออ energy ไม่มาผิวไม่ใสไม่สว่างอะไรอย่างเงี้ย นี่เกลี่ยง่ายเกลี่ยไปแล้วนะคะ ให้ดูนะคะ ครึ่งหน้าที่ทานะคะ ได้แล้วเรียบร้อยจะเห็นเลยว่าปรับให้ผิวดู bright ขึ้นจริง จริงเลย อย่างนี้นะคะ ปรับอย่างนี้เลยนะคะ อีกข้างหนึ่งก็ยังไม่สว่างกระจ่างใสนะคะ คือทั้งคู่เนี่ยเขามีบำรุงอยู่แล้วนะคะ เขาจะมีวิตามิน บี สาม เข้มข้นถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรียกว่าเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว แล้วก็มีเพียวไว้นะคะ ปรับผิวให้ดูไบรท์ขึ้น ช่วยลดความมันบนใบหน้าของเราด้วย คือเราทาไปเนี่ยจะไม่ได้ finish look ที่เขาเรียกว่าอะไรอะเหนอะหนะมันเยิ้มอะไรนะ เป็นแบบเอ่อ day cream ที่เรียกว่าสบายผิวเลยแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าผิวเนี่ยดูเอ่อใสขึ้นนะคะสำหรับวันที่เราไม่ได้ต้องการอะไรมากอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเบาๆประมาณนี้ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้มี plan ที่จะไปงานหรือไปอะไรนะคะ ก็คือมีกิจกรรมแล้วก็ทำนู่นทำนี่ก็จะตามด้วย บัตรแต่งหน้าต่อเลยนะคะ อัปเดตกันหน่อยว่า day and night ของเราก็จะไม่เหมือนกันบางวันนะคะแก้วก็จะแต่งหน้าช่วงกลางคืน แล้วก็บางวันก็คือจะไม่แต่งหน้าเลย ก็จะเป็นในวันของการแบบถ่ายเอ่อตัดคลิปอย่างเดียว คนก็น่าจะรู้บ้างถ้าตามอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่ง ก็ไม่ได้ยุ่งทุกวันแต่ตั้งแต่ปีตั้งแต่ปีเนี้ยก็คือตั้งแต่มกรามาจนถึงมกรากุมภามีนามีนาเมษาก็คือยุ่งมากคือไม่ถึงแบบเดือนอื่นนะแต่ว่าคือสองเดือนแรกยุ่งมากจริงอันนี้ก็คือเป็นอันนี้ก็ของ Cathy Doll เหมือนกันน่ารักมากอันนี้ก็คือเป็นแบบเซ็ตคู่ที่กรุบกริบนะคะแอบรีวิวไว้ในเพจแล้วก็ ไอ จี รีวิวแล้วเป็นลุค Get Ready with me ของแก้วนะคะที่มาอัปเดตเมาส์มอยช่วงชีวิตในช่วงแบบเออเช้าเช้าอาจจะไม่ได้เรียกว่าเช้าอาจจะแบบตอนตื่นทำอะไรบ้างนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะไม่ได้ต่างไปจากนี้มากคิดว่าน่าจะเหมือนเหมือนเพื่อนๆทุกคนแหละแล้วก็ Makeup วันนี้นะคะเดี๋ยวจะเขียนให้ละกันอาจจะแบบมีคนชอบลุคที่แบบเบามากเบอร์นี้นะคะก็คือแค่ลงตัว day cream นะคะ ไปนะแล้วก็ปัดแก้มนะคะปัดคิ้วดัดขนตาปัดมาสคาร่าสีน้ำตาลแล้วก็ทาปากแค่นั้นเลยเบามากจะได้เป็นลุคนี้ออกมาเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันช่วงเวลาค่ำคืนกันอีกรอบหนึ่งนะคะเป็น day and night ของเราเนาะทำกิจกรรมอื่นต่อแล้วนะคะทุกคน มากันยามค่ำคืนแล้วนะคะ ตอนนี้แก้วอาบน้ำเสร็จแล้ว แต่ว่าขอยังไม่ถอดคอนแทคเลนส์ช่วงเนี้ยจะอัปเดตอีกอย่างหนึ่งสำหรับ Day and Night ของเราก็คือแก้วอะสายตาแย่ลงมากทุกคนคือปกติถ้ากลางคืนอย่างเงี้ยเราพูดคลิปกันไม่ไม่ต้องใส่คอนแทคเลนส์ก็ได้ก็คือใส่แว่นต้องใส่แว่นเอ้ยไม่ต้องใส่แว่นก็ได้ไม่ต้องใส่คอนแทคเลนส์ก็ได้ก็ยังเห็นอยู่แต่คือมันจะไม่ค่อยเห็นแล้วอะเออตอนนี้เป็นช่วงเวลา สามทุ่มจริงๆแล้วค่อนข้างจะเร็วสำหรับ night routine ของเรามากเพราะว่าเรานอนดึกนะคะแต่อันนี้ก็คือจะมาเมาท์มอยกันว่าตอนกลางคืนเนี่ยเราก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรที่มันหวือหวามากก็คือทำงานนะคะคือแก้วเนี่ยจะเรียกว่าทำงานมากกว่าแปดชั่วโมงแบบคนปกติเขาทำกันอะไรเงี้ยบางคนก็ทำเกินคือแก้วเห็นเพื่อนแก้วอ่ะก็เป็นพนักงานเหมือนกึ่งออฟฟิศแต่ก็ทำเกินอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละมันก็จะประมาณนั้นนะคะก็คือมันต้องมีอะไรเคลียร์สะสางแปดชั่วโมงมันไม่พอแน่นอนนะคะอันนี้ก็เลยจะมา บำรุงผิวนะคะอาบน้ำแล้วเรียบร้อยก่อนนอนนะคะแน่นอนว่าเมื่อเช้าเราใช้เจ้าตัวนี้แล้วเรียบร้อยนะซึ่งเราเหลืออีกฝั่งหนึ่งที่เรายังไม่ได้พูดถึงแล้วก็ใช้ให้ดูก็คือฝั่งของ Sleeping Mask ซึ่งแน่นอนว่าตัวเนื้อเนี่ยเขาจะเป็นเนื้อแบบเนื้อดีเลยอันนี้เนื้อใสตัวนี้เนื้อเขาจะเป็นเนื้อแบบอย่างเงี้ยใสๆเบาๆนะคะตัวนี้เขาจะช่วยฟื้นบำรุงผิวของเราได้ดีมากนะก็จะทาให้ดู กลิ่นดีด้วย feel ดีตัวนี้นะคะบอกเลยว่าใช้แล้วเนี่ยผิวฟูมาก confirm ได้เลยนะคะจะทาให้ดู ข้างนี้คือแก้วเนี่ยจะทาเยอะหน่อยแต่จริงๆแล้วคือถ้าใครที่ไม่ได้อ่าอยากบำรุงจัดเต็มอะก็น้อยกว่านี้ได้แต่อันนี้จะทาให้ดูว่าเอ่อเนื้อเขาจะเป็นแบบใสๆแบบนี้นะคะวนๆไปก็จะค่อยๆซึมเวลาทาแก้วจะทาที่คอด้วย นะเพราะว่าถ้าคอเหี่ยวแล้วก็คือไม่สามารถทำอะไรได้เวลาทาสกินแคร์ก็เพื่อแผ่ น้องนางด้วยนะคะที่ confirm ได้ว่าผิวแบบฟูเด้งมากคือใช้มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะอันนี้ไม่ใช่แบบเป็นการมาใช้อันนี้แล้วก็มาบอกว่าอู้ฟูคือเราได้มีการคือเรามีหลายซองมากไม่ได้มีแบบแค่สองซองนะคือมีเป็นกล่องเลยก็เลย confirm ได้ว่าตื่นมาผิวก็จะใสแล้วก็ เด้งเลยเดี๋ยวจะขึ้น วิดีโอให้ดูผิววันนี้แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้นให้ดูแล้วกันเนาะอ่ะจะได้รู้ว่าแบบตื่นมาแล้วผิวจะอิ่มฟูประมาณไหนและที่สำคัญคือข้อดีของเขาคืออะไรรู้ป่ะราคาไม่แพงเลยอย่างที่เอ่อเห็นราคากันน่าจะเห็นแล้วก็คือราคาสามสิบเก้าบาท ไม่แพงเลยนี่เห็นไหมยังไม่ทันพูดอะไรมากก็คือค่อยๆแบบนวดนวดวนๆหรือใครที่ไม่ต้องการนวดวนก็ทาอย่างนี้ก็ได้เขาจะค่อยๆซึมเข้าไปนะคะอันนี้แก้วจะทาแบบให้ชุ่มฉ่ำหน่อยเพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีถ่ายคลิปอีกว่าสัปดาห์นี้ก็คือยาวเหยียดนะคะเราก็จะถ่ายกันไปเรื่อยๆผิวหน้าเราก็ต้องเต็มที่หน่อยถึงสภาพร่างกายเราจะไม่เต็มที่แต่ว่าหน้าเราเนี่ยต้องกระจ่างใสต้องใบเข้าไว้ก่อนบอกเลยถ้าสรุปสำหรับแก้วคือคนที่ไม่ต้องการพกของเยอะหรือว่าใครที่แบบเออฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยตัวเนี้ยก็ตอบโจทย์หรือใครที่ไม่ได้ต้องการใช้อะไรที่มันต้องแบบเยอะแยะมากมายคือซองเดียวก็คือได้ทั้งเช้าและก็เย็นเลยนะคะประมาณนั้นตัวนี้ก็นั่นแหละอย่างที่บอกตอบโจทย์หาซื้อง่ายนะคะไม่ว่าจะออนไลน์ก็ได้หรือว่าร้านสะดวกซื้อต่างๆก็ได้ก็ลองไปดูนะคะราคาไม่แพงย้ำกันอีกทีว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะ Get ready get ready get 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 ready with me day and night คลิปก็ต้องขอตัวลากันไปเท่านี้นะคะหลังจากนี้ night routine ของแก้วก็คือการไปอยู่ข้างล่างนะคะใช้ชีวิตข้างล่างก็จะดูซีรีส์ไปด้วยแล้วก็ตัดคลิปไปด้วยนะคะหรือบางทีก็ทำรูปทำอะไรเพราะว่าช่วงนี้ก็ลงรีวิวเป็นแบบภาพค่อนข้างจะบ่อยเหมือนกันนะคะก็เลยต้องทำหลายอย่างมากขึ้นนะคะ TikTok ก็เล่นด้วยทุกอย่างนะคะก็นั่นแหละวันนี้ขอตัวลากันไปแล้ววันนี้อยู่กันเช้ากับเย็นหวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้แก้วไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ